ครับ ไปถึงแน่นอนเลย ลุงปิดกุญแจให้หน่อยครับเป็นสิริมงคลให้หน่อยครับ
สวัสดีค่ะคลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะนี่ค่ะรถของหมอหนุ่มนะคะ
ครับ นี่ครับผมครับก็ ผมก็
หมอหนุ่มก็จะให้ลุงนะคะ
ลุงได้นั่งแล้วครับในรถที่ เอฟ ซี ต้นฮักกอกซื้อให้หมอหนุ่มนะครับ
ให้ลุงนั่ง เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
ก็อยากให้ลุงขึ้นมานั่งเพราะว่าเป็นสิริมงคลของผมเพราะบางทีหมอหนุ่มก็กลับไปนู่นนี่ครับขอบคุณลุงมากครับครับ
ค่ะ ค่ะนี่เป็นรถหมอหนุ่มนะคะ
นักข่าวนักข่าวมามาตรวจฐานพญานาคอยู่ใช่ไหมล่ะ ทำไมไม่เช็คตัวที่มันต่ำทำไมไม่เช็คตัวมันสูง ว่าสุดตั้งสามสิบสี่สิบเซนแล้วฐานข้างนี้ทำไมไม่เช็คไม่เอาตลับเมตรมาวัดล่ะ
รถหมอหนุ่มนะคะ
เห็นไหม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ
ต้องให้มันเป็นมาตรฐาน
เป็นคลิปที่สองนะครับ ซึ่ง ได้ถ่ายต่อเนื่องนะครับ
การทำข้าว
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ไปถ่ายทำคลิปมาแล้ว
เนี่ยครับเบื้องในข้าวนี่พ้นเนี่ย
ตอนนี้เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือลุงพลมานั่งบน
ฐานตัวนั้นเห็นไหม บ่เห็นได้ห่า
ขอบคุณลุงพลด้วยครับที่ขึ้นมา
เบาะให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นสิริมงคลกับ
เขาวัดจะทางคุณมันอยู่แห้งมันบอกทาง
เอฟซีของ
หมอหนุ่ม
เขาคือบอกว่าวัดทางใต้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ก็อยากให้ลุงพลขึ้นไปเป็นสิริมงคลในหมอหนุ่มนี้ก็สมดังใจแล้วครับ
ค่ะเมื่อตะกี้นี้ก็ลุง
ลงพุตติ้งลงพุตติ้งสองเมตรสามเมตรแล้วมันไม่มีปัญหาเข้าใจบ่เออบ่มีพุตติ้งนี่เสาเข็มลงแล้ว
พลก็ขึ้นไป นั่งรถหมอหนุ่มแล้วนะเพื่อเป็นสิริมงคลก็ขึ้นไปนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เขาก็กำลัง
บัดนี้ทานเพราะว่าเป็นอย่างมันจะโค้เนี่ยนี่เพราะว่าดินเฮามาถมใหม่
จุดธูปขอพรนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะ